แอนนี่จ๊ะ แอนนี่จำที่แม่พูดได้ไหมลูก แอนนี่
แอนนี่เรียนจบเมื่อไหร่ แม่กับแดดก็จะย้ายไปอยู่ที่อุบล
นะ กลับบ้านเราเถอะนะลูกนะ
No way ค่ะ แอนนี่ไม่ชอบ แอนนี่จะไม่ไปอยู่ที่อุบล
แซบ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 ทั้งเพชรทั้งแสบแสบก็ถึงสวงแซบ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 ทั้งเพชรทั้งแสบแสบก็ถึงสวงตำไทยตำลาวหายห่วงตำไทยตำลาวหายห่วงสูตรของยายดวงโอ้ยแซบอีหลี ขั้นตอนการตำบักหุ่งมันบ่ยากยงโปรดฟังให้ดีแน่ขั้นตอนการตำบักหุ่งมันบ่ยากยงโปรดฟังให้ดีย่ามปรุงบีบมึงนาวใส่น้ำลายเริ่มไหลกลิ่นหอมยุ่นยีปลาร้าตักลงหนึ่งบวงกะเอาตอนตวงบวงนึ่งพอดีควงสากจากซ้ายไปขวาควงสากจากซ้ายไปขวาชิมเบิงว่านัวค่อยตำอีกทีอูอาอูอาอูอา อูอาอูอาอูอาว้ายเผ็ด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 ขนาด แซบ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 ทั้งเพชรทั้งแสบแสบก็ถึงสวงแซบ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 ทั้งเพชรทั้งแสบแสบก็ถึงสวงตำไทยตำลาวหายห่วงตำไทยตำลาวหายห่วงสูตรของยายดวงโอ้ยแซบอีหลี แซบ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 ทั้งเพชรทั้งแสบแสบก็ถึงสวงแซบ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 ทั้งเพชรทั้งแสบแสบก็ถึงสวงตำไทยตำลาวหายห่วงตำไทยตำลาวหายห่วงสูตรของยายดวงโอ้ยแซบอีหลีแซบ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 ทั้งเพชรทั้งแสบแสบก็ถึงสวงแซบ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 ทั้งเพชรทั้งแสบแสบก็ถึงสวงตำไทยตำลาวหายห่วงตำไทยตำลาวหายห่วงสูตรของยายดวงโอ้ยแซบอีหลี โอ้ย แซ่บขนาดเด้อส้มตำยายดวงนี่มาเบิงมาเบิงมาชิมเบิงทั้งแซ่บทั้งนัว อาจ้า thank you ขอบใจหลายๆด้วยจ้าอามา
ของข่อยเอาตำลาวเด้อเอาบ่เผ็ดหลานข่อยกินเผ็ดบ่เก่ง
โอ้ยคือมางามเถอะลูกเออสวัสดีลูก ลูกครึ่งนี้หยังเลยนี่
บินมา ลูกครึ่งอเมริกาจ้าบินมาเยี่ยมยาย
คุณยาย
ตะเอ เนี่ยลูกค้าท่าอยู่
ตำปลาแดกว่าเผ็ดหูอยู่ดอก
อ๋อหูแล้ว ย่าเห็นเด็กน้อยคนนี้ แล้วคิดฮอดแอนนี่แม่นบอ
ก็ย่าไม่ได้เจอแอนนี่มันตั้งห้าปีแล้วเด้
อ๋อคันย่าคิดฮอดย่าก็บินไปหาแอนนี่ที่เมกาตัว
บักไว้ เอ็งก็หูว่าย่ากลัวเครื่องบิน แอนนี่ก็มาบินมาหาย่าเลย มันคือสิบ่หักย่าแล้วล่ะ
โอ้ย่าอย่าน้อยใจไปเลยนะ จังไดย่ากับมีผม หลานซ่ายย่าที่ฮักย่าสุดหัวใจ
ก็ยังดีที่มีเองนี่แหละเพราะทำให้ย่ากระชุ่มกระชวยหัวใจ ยายบ่คิดตังค์เด้อ ยายให้ฟรีลูก กินให้แซ่บเด้อ
ขอบคุณเด้อค่ะ
อันนี้ หนูลืมมือที่เชยจูงหนูแล้วบ่ลูก
หมอลำซัมเมอร์ก็สิเดอดาชอบเพลงฝรั่งวางท่า